แกะกล่องเจ้าตัว Wi-Fi สี่ จี แอล ที อี กันนะครับผม วันนี้ก็จะใช้เป็นซิม เอ ไอ เอส นะครับ หน้าตาของน้องก็จะประมาณนี้นะครับผม เมื่อเราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ ชื่อของ Wi-Fi จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ ก็ สี่ จี ยู เอฟ ไอ นะครับ ก็จะมีรหัสของมันนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนะครับ เราจะมาเปลี่ยนรหัส Wi-Fi และก็ชื่อ Wi-Fi กันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เข้าไปที่ Google Chrome หลังจากนั้นเราไปดู ไอ พี Router นะครับ Router ของเราก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งร้อยจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเลือกเว็บไซต์ด้านบนสุดเลยนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ ก็คือให้มันล็อกอินเข้าไปหน้านี้เลยนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ของบางถ้าบางคนขึ้นเป็นภาษาจีนแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับเราก็จะใส่รหัสนะครับ รหัสตรงนี้ก็จะเป็นรหัสคำว่า admin ตัวเล็กหมดเลยนะครับ A D M I N นะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าใครยังไม่ติ๊ก remember password ก็ให้ติ๊ก remember password ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้เข้ารอบต่อไปง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ อ่าสังเกตดูหน้านี้จะบอกอะไรบ้างก็จะบอกอ่าเครือข่ายเชื่อมต่อก็คือตอนนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับซิมนะครับเชื่อมต่ออยู่ อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ อุปกรณ์เชื่อมต่ออยู่กี่เครื่องนะครับอ่าตรงนี้ก็จะบอกเป็นซิมการ์ด ไอ พี เท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว อ่า เอส เอส ไอ ดี นะครับ ก็คือเป็นตัวชื่อของ Wi-Fi รหัส Wi-Fi เป็นอะไรนะครับ แลนประมาณไหน วันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ เลือกที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกที่ Quick Conf ตรงนี้อะไรสักอย่างนะครับจำจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของ Wi-Fi เราจะตั้งชื่ออะไรนะครับ เราสามารถแก้ตรงนี้ได้นะครับ เช่น Wi-Fi นะครับ ชาคิดนะครับ อ่า ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้รหัสนะครับ อ่า รหัสเราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ จะให้เป็นรหัสอะไรนะครับ เราก็สามารถตั้งได้เลยแล้วก็เซฟไว้ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะทำการบันทึกข้อมูลนะครับ พอบันทึกข้อมูลเสร็จปุ๊บ อ่า Wi-Fi ของเราก็จะเปลี่ยนชื่อก็จะเปลี่ยนรหัสด้วยนะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างใครทำได้ทำไม่ได้นะครับ ก็สามารถทักสอบถามมาได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ราคาเพียง ห้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ถ้าถ้าส่งก็จะมีค่าบริการในการส่งอีกนะครับ ก็สามารถสอบถามทักมาสอบถามได้นะครับ สลามและสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ